สวัสดีครับไร่วาสนาเกษตรอินทรีย์นะครับ วาสนาผึ้งโพรงป่าน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ วาสนาผึ้งโพรงป่านะครับ ก็ วันนี้ เราพามาเก็บทุเรียนนะครับ ดู นี่นะครับ ทุเรียนต้นนี้ อ่าเมื่อวันก่อนนี่ เอาไป ชิมดูแล้วนะครับ หน้ารสชาตินี่เหมือนกับ ทุเรียนหมอนทองเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่หมอนทองจริงหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็น หมอนเม็ดก็ได้นะครับ ต้องมัน นี่นะครับ เราต้องมาดูว่ามันสุกไหมนะครับ เพราะว่ามัน บางทีสุกแล้วก็มันจะมีค้างอยู่ในขั้วนะครับ เพราะว่าขั้วหนึ่งมีประมาณ สามสี่ ลูกนะครับ จะดันกันไว้นะครับ สุกมามันก็จะร่วงนะครับ เพราะว่าข้างล่างเป็น เขานะครับ ต้องทำ รั้วกั้นไว้นะครับ แต่ว่า อ๋อเหมือนมีจะ ขั้วหลุดอยู่ตรงนี้นะครับ ได้กลิ่น หอมๆแล้วนะ ต้องสำรวจดูนะครับว่า มีหรือเปล่านะครับ บางบางต้นมันก็หอมนิดๆนะครับ ไม่หอมมาก เอา นี่นะครับ เจอแล้วครับทุกคน นี่นะครับ ดูทรง ผมว่าเป็นหมอนนะครับตัวนี้ ดูสวยนะครับ ได้อีกหนึ่งลูกนะครับวันนี้ ครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม